สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้อง FC ช่องสาวหนุ่ยด้วยค่ะ วันนี้เขาด้องเขาปลาคือเก่าล่ะค่ะกลอีนูนมึงค่ะ พี่น้องคนไปได้สักข้าวหนึ่งละเลยค่ะ วันนี้ทีมงานค่อนข้างร้ายค่ะ สาวหนุ่ยท้ายเองด้วยค่ะวันนี้ตากล่องเพิ่นบอยู่เนาะค่ะ เดี๋ยวเขาไปมึงไปหลุนกันว่ามื้อนี้สิมานบอจะสิบอกว่า พี่น้องเต็มป่าพี่น้องไป แม่งหน่อยก็หลายหลายพี่น้อง เอ้า ย้อนลงไป ตอนแรกว่าสิบอกเขาดอก พอดีมีรถมอไซค์เขามาเลย แล่นเวินเวินเวินเลยพี่น้อง สายแล้วค่ะสิเขามา คนไปได้สักข้าวหนึงก็ว่า ถ่ายแต่คลิปคนอีนู่นหลายกะ อย่างพี่น้องเบื่อ แล้วก็ถ้าบ่ถ่ายคนอีนู่นจะสิถ่ายหยังดอกเนาะตอนนี้มันกะ มีแต่หาอีนู่นนะ มึง หลายๆเลยเนี่ย ถ้าบ่ถ่ายเลยกะเสียดาย อ้าวสู้สู้ไผเป็นแม่แรงกับเผานี้ออกจากโน่นบานเด้อ ฝนมาตกเฮ็ดบ่ออก มึง หมาป่าก็มีเด้อพี่น้องนี่ หมาป่า
เด้อแม่แรงอยู่พี่เด้อครับเด้อ
แม่แรงอยู่พี่ไปตีตั๋วรถทั่วว่าสิไปกรุงเทพ
ตัวรถบ่ได้ นี่ตัวรถกันที่เอาแม่แรงไปถึงอยู่กรุงเทพเลยผัด
เออ
พอรถบ่ว่างรถเต็มมันนี่โอ้ยตายตายตายจังไดเอา
ตัวผัดเต็ม โอ้ยบ้านพื้นยังคือแรงอยู่คือเก่า
แรงอยู่คือเก่าเฮ็ดจังไดเอา
แต่เราคนละกับหมานเด้อค่ะอุ้ย ยายเทพแม่ เครื่องขวดละเห็นไหม ยิบ
ยิบ
<laughs> เอา ยายสุเพียน เอาสู้ๆยายสุเพียนสู้ สุนัขจิ้งจอกก็มีเด้อพี่น้องหมาจอกเด้อค่ะนี่
มาจองบ้านนะ
เออหมาจอกก็มีโอ้เล่นสงกรานต์ดีนะควันหลงสงกรานต์ ยี่ผลเด้อค่ะ ปลาก็จะมันแรง
มาให้ป้ามันปริต้น
เออ เดี๋ยววิธีอีสานบ้านพื้นเลยพี่น้องคนอีนูนช่วงนี้อีนูนไข่ค่ะ คนเต็มปลา ผักเบรกพี่น้อง ผักเบรก
เคียงอย่างนี้
เครื่องแรกแต่เดี๋ยวหนูจะลงไปเฮือนก่อนล่ะค่ะเพราะว่าเดี๋ยวเด็กหน่อยมันยุ้มหัวกัน
ว่ามีลูกกันหลานมีลูกมาสิหยุ่มกัน
มันยุ้มกัน <laughs> เดี๋ยวไปหอนเฮือนเด้อ
น้องอยู่ก็ตะเล่นได้วันถึงมา
นี่ค่ะได้หลายอยู่เด้อนี่ เน่เน่เน่ อีนุ้ยอีนุ้ย
มันเอาปุ๋ยมาใส่ไว้ด้วยนะ
<laughs> เอาหัวอาหารมาใส่มันไว้
ไหนล่ะอันนี้
นี่คืออีนูนมือนี้เด้อค่ะได้มาแล้วก็ตัดปีตัดขา แล้วก็สิ มาแซ่ให้มันขี่ออกเด้อค่ะ นี่ แล้วก็แพ็คไว้ถุงละ100 ตัว100 ตัวตามออเดอร์เด้อพี่น้องเด้อ ค่ะ อันนี้โตซับกะหลายโตดีกะหลาย อีนุ่นเหลิมไข่ เห็นบ่นี่ ทองเหลืองอุยหุยนี่เห็นบ่คะนี่ทองเป็นเหลืองล่ะนี่ หลายอยู่เลย หูละซีละหาอยู่ค่ะ โอ้ยห้องเพลงดีแถบพ่อใหญ่นั่นก็ได้
ใส่รองเท้ารองเท้า ตามระเบียบครับ รองเท้าฟองน้ำมันอยู่ใส่
อ่ะต่อไปน้องจัสเปอร์จะมาร้องเพลงให้ทุกคนฟังนะคะ เอาเพลงอะไรดีคะ
เป็นแกงบะเบี้ยเลยอ่ะใช่ป่ะอย่างนี้
เออเอาป้าเมียมาเลยอันหนึ่งสองสาม
ไม่อะไรอ่ะใช่ปะใช่ปะ ก็ของจริงก็ของนี่
อันนี้แมวจัสเปอร์ชื่ออะไรลูก
ทีมน้ำมันก็แต่ ดู แม่คือแม่ คือ
ชื่ออะไร
ชูปู
อย่าไปกอดไปหอมมันนักขนมันจะเข้าจมูก จะให้หนูร้องให้หนูเต้นสิลูกร้องเพลงนี้หน่อยสิ จะเป็นหักเนาะ
ร้องให้หนูเต้นให้หนูเล่นเลยก็ได้
เรียกหนูน้องเรียกหนูพี่เรียกคนมีอย่างนี้
กงดิ่งกูกงเด้งนนนที่มามึงจะแฉ กูกงเด้งกูกงเด้งนนนมามึงจะแฉ
เปอร์จะมาร้องเพลงให้ทุกคน ดูฟังนะคะเพลงอะไรลูก
กูกงเด้งกูกงเด้ง
มึงต้องโดน
ที่มาจะแฉ
เอาเพลงนั้นดีกว่า
เพลงอะไร
ป้าเมียมาเลย
ไปไม่ได้เลยใช่ปะใช่ปะลาลาลาก็ว่ามันตา ก็ว่ามันตาเนี่ย ลาเล ป้า เอาเลยลาปะลาปะ
เอาเพลงนั้นหน่อยเร็วเมียเช่า
เพลงอะไร ไม่ใช่เหรอคะ
เสียงคนลือ
ที่ได้เราว่าจะเป็น
เอาร้องดีๆหนึ่งสองสามเสียงคน
เนี่ยเจ้า ว่า
ลื
เรือ
อ
ตา ว่าจะเป็นเรือเจ้าว่าจะหาว่า จะเขาอะไรไม่ตั้ง ยังก็ว่าไป
เฮานี่มีกะตัง ไผสิว่าอีหยัง กะให้เขาร้องยังไงวะ เสียงคนลือ
ว่าจะเป็นเนี่ยแต่ว่าทหารฝรั่ง เดี๋ยวเขา ไม่ จง กุ้งที่ มาถ่ายกล้องแจ้งกันครับ
จบคลิปให้แม่หน่อยสำหรับคลิปนี้
ตอนหนักกินนี้ไปเจอนะครับ
จบแค่นี้นะครับ
เด็กคนนี้ครับ
อย่าลืมติดตามน้องจัสเปอร์
ไปลงติดตามดัมเปอร์
ดูโฆษณาให้จัสเปอร์
ดูตัวนานาให้ดัมเปอร์
ได้มีค่าขนมหน่อยนะครับ
ไม่มีค่าขนมไหนนะครับ
ขอบคุณคร
ขอบัคุณครับ
บ โอ้
ไหน